สวัสดีค่ะ ขอเชิญรับฟังนิยายเสียงโดยรัณณา เรื่องณแดนดินถิ่นนี้มีรักบทที่ สิบสองทับสอง เชิญรับฟังค่ะ ภูชิดามองเสี้ยวหน้าด้านข้างของผู้เป็นบิดาที่กำลังขับรถเลี้ยวเข้าถนนในหมู่บ้านด้วยความห่วงใย เมื่อสังเกตเห็นความแก่ชราที่เพิ่มมากขึ้น นานเท่าไหร่แล้วที่เธอปล่อยปละละเลยบิดา นานเท่าไหร่ที่เธอมัวแต่นึกถึงแต่จิตใจและความรู้สึกของตัวเอง หญิงสาวคิด พลางถอนใจ มองออกไปนอกหน้าต่างรถ จึงพบว่าพิภพขับรถเลยชุมชนใหญ่มาแล้วไม่ไกลมากนัก ข้างทางฝั่งหนึ่งเป็นไร่ส้มเขียวชอุ่มกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาซึ่งเป็นไร่ของพ่อเลี้ยงจิรวัฒน์หรือที่เธอเรียกตั้งแต่สมัยเด็กๆว่าคุณปู่ ซึ่งพอนึกถึงตอนนี้ หญิงสาวก็อมยิ้มออกมา เมื่อนึกถึงใบหน้าใจดีของคนคนนั้น ถ้าคิดถึงไร่ริมธารแห่งนี้ ก็ต้องมีภาพของคุณปู่ผุดมาควบคู่กัน ในสมัยเด็กเพราะความที่พ่อของเธอเป็นหัวหน้าคนงานในไร่ เธอจึงเป็นเด็กหญิงตัวน้อยที่วิ่งเล่นไปทั่วไร่ โดยไม่เกรงกลัวอะไรเลย ประกอบกับความช่างพูด ช่างเจรจา บวกกับหน้าตาน่ารักน่าชัง ทำให้เป็นที่เอ็นดูของคนงานทั้งไร่ รวมทั้งเจ้าของไร่ด้วย และตอนนั้นเธอก็จำได้ว่าติดคุณปู่วัดไม่น้อยจำได้ไหมลูก นี่ไร่ของใคร พิภพเอ่ยขึ้นมายิ้มยิ้ม เมื่อหันมาเห็นบุตรสาวกำลังสนใจกับภาพข้างทาง ความสุขพร่างพรายอยู่ทั่วกายใจเมื่อเห็นหน้าภูชิดา แม้ว่าจะมีบางสิ่งตะขิดตะขวงใจ รอคอยการบอกกล่าวกับบุตรสาวอยู่ จำได้สิคะพ่อ ทำไมจะจำไม่ได้ แล้วนี่คุณปู่วัดอยู่หรือเปล่าคะ ตองอยากไปกราบท่านท่านก็อยู่แถวๆนี้แหละลูก ไม่อยู่บ้านก็คลุกอยู่ในไร่ ไม่ยอมอยู่เฉยๆหรอก ดีเลยค่ะ ตองจะได้ไปขอส้มไร่ริมธารกิน ภูชิดาพูดขึ้นด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม ท่านไม่หวงหรอก เดี๋ยวว่าแต่กินเลย อยากให้เป็นเจ้าของเสียด้วยซ้ำ อะไรนะคะ ภูชิดาขมวดคิ้ว เมื่อได้ยินคำพูดของบิดา เปล่าหรอกลูก เออว่าแต่ตองลามากี่วันล่ะ จะได้อยู่กับพ่อนานหรือเปล่า พิภพได้สติเมื่อนึกได้ว่าเผลอพูดออกไปในเวลาที่ไม่เหมาะจึงรีบปฏิเสธ แล้วเปลี่ยนเรื่องคุยทันที ตองเกรงใจผอ.เขานะคะพ่อ เลยขอลาวันศุกร์แค่วันเดียวเอง แต่ว่าก็ต่อยาวเสาร์อาทิตย์อีก ได้กินข้าวฝีมือพ่อตั้งสามวันแน่ รอยยิ้มกระจ่างใสของภูชิดา จุดประกายสดใสในหน่วยตาของพิภพ ได้เลยคุณลูกสาว อยากกินอะไรก็บอกมาเลย พ่อคนนี้ยินดีทำให้เสมอแหละ เพราะว่าอีกหน่อยไม่รู้ว่าใครจะแย่งหน้าที่อันนี้ไป เมื่อโดนเย้า ภูชิดาเลยหน้าหมองลง และมองออกไปทางสวนส้ม พลางคิดในใจว่า ใครกันล่ะที่จะมาทำหน้าที่นั้น ไม่มีอีกแล้ว ในขณะนั้นเอง ภูชิดาก็ต้องขมวดคิ้ว เมื่อมองเห็นร่างที่ดูคุ้นตาสวมหมวกแก๊ปในชุดลำลองสบายๆ เดินเคียงข้างชายคนหนึ่งในชุดทำงานกลางแจ้ง เธอคิดในใจว่าจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อเขาคนนั้นน่าจะเดินอยู่บนดอยเสียมากกว่า คงไม่มาเดินท่อมๆอยู่กลางสวนส้มในไร่ของพ่อเลี้ยงจิรวัฒน์อย่างนี้หรอก ไม่มีทาง นี่เธอเป็นบ้าอะไร ถึงได้มองเห็นใครก็ไม่รู้ เป็นคนกวนประสาทอย่างหมวดจีรันปากกรรไกรคนนั้น ในขณะที่ความคิดของภูชิดากำลังปั่นป่วน และพยายามรุกไล่ความคิดบ้าบอในหัวสมองออกไป พิภพก็ทันได้เห็นร่างสูงคนเดียวกันกับบุตรสาว แม้จะเห็นเพียงแวบเดียวในขณะที่รถแล่นผ่าน แต่เขาก็คิดว่าใช่นายทหาร หลานชายพ่อเลี้ยงจิรวัฒน์ คุณมดตะนอยกลับมาแล้วจริงๆ พิภพคิดพลางอมยิ้มกับตัวเอง ไม่รู้ว่าปู่กับหลานปะทะคารมกันไปกี่ยกแล้ว ถึงได้ออกมาเดินชมไร่ชมสวนอยู่ตอนนี้ รถกระบะกลางเก่ากลางใหม่ของพิภพแล่นผ่านซุ้มการะเวกเข้าไปในบ้านไม้หลังเล็กชั้นเดียว มีรั้วไม้แข็งแรงกั้นรอบบ้าน ตรงรั้วด้านหน้าบ้านมีเถาถั่วพูพันรอบเสาหลักออกดอกผลเต็มไปหมด กลิ่นดอกมะลิกรุ่นกำจายมาจนภูชิดาสูดความหอมเข้าเต็มปอด และพอก้าวเท้าลงจากรถ เธอก็ตื่นตากับดอกมหาหงส์สีขาวสะอาด ออกดอกเต็มพุ่มต้นเต็มไปหมด อดใจไม่ไหวจึงเดินเข้าไปใกล้ และก้มหน้าสูดกลิ่นหอมของมันอย่างเต็มที่ อือหือ นี่ถ้าแม่ยังอยู่นะคะ แม่ต้องเก็บดอกมันมาวางในห้องรับแขกเราจนหอมไปทั่วแน่เลยค่ะพ่อ แม่ยิ่งเป็นคนชอบดอกไม้อยู่ด้วย ระวังเถอะดมดอกไม้คาต้น เขาว่าจะได้ผัวแก่ พิภพกระเซ้า ภูชิดาจึงย่นจมูกปั้นหน้าขรึม เอ่ยเสียงเรียบเฉยจนติดจะเย็นชา มือเล็กขาวนวลดึงก้านดอกสีขาวขึ้นมาหนึ่งดอก ไม่มีทางได้ผัวแก่แน่ค่ะ เพราะว่าตองจะไม่แต่งงาน ตองเบื่อผู้ชาย อะไรกันลูก แค่ถูกไอ้เจ้านั่นมันหักอกเอาแค่ครั้งเดียว ลูกจะสาปส่งผู้ชายไปหมดทั้งโลกเลยเหรอ ไม่ดีนะ อย่างนี้พ่อก็อดอุ้มหลานนะสิ ผู้เป็นบิดาแซงว่าขำๆ ก่อนจะดึงกระเป๋าเดินทางใบย่อมของบุตรสาวที่อยู่ด้านหลังรถมาถือไว้ แล้วเดินขึ้นบันไดบ้านที่ยกพื้นสูงประมาณหนึ่งเมตร ก่อนจะวางกระเป๋าลงและไขกุญแจบ้าน แต่เมื่อก้มตัวจะหยิบกระเป๋า เสียงโทรศัพท์มือถือก็แผดเสียงแหลมดีดแก้วหู ครับพ่อเลี้ยง มาแล้วครับ พิภพมองตามร่างบุตรสาวที่ยังเดินชมโน่นชมนี่ เหมือนสำรวจตรวจตราว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง โดยไม่สนใจจะเข้าบ้าน ได้ครับ ผมจะพาเขาไปครับ จบการสนทนาของพิภพกับใครบางคน ภูชิดาก็เดินเข้ามาหยุดตรงหน้า พร้อมกับลูกกระทกลกสีเหลืองสดใสในมือ อีกข้างเป็นฝรั่งลูกใหญ่ ตองว่าพ่ออาจจะต้องหาคนมาช่วยดูแลบ้านงานครัวแล้วมั้งคะ จะได้มีเวลาไปดูสวนดูไร่ได้เต็มที่หน่อย ด้านหลังบ้านเราก็รกไปหมด จนจะกลายเป็นดงงูเห่างูจงอางแล้ว ไม่น่าเดินเหมือนเมื่อก่อนเลย หญิงสาวทำท่าขนลุกประกอบ แล้วใครบอกให้ลูกเดินไปไกลล่ะ อยู่รอบๆบ้านนี่สิ ผู้เป็นพ่อแก้ตัว รู้หรอกว่ากำลังโดนแซวให้หาแม่บ้านคนใหม่ แต่เขายังไม่กล้า กลัวว่าจากที่ตั้งเป้าไว้ว่าให้หามาดูแล จะกลายเป็นเพิ่มภาระให้เขาต้องดูแลนี่สิ ตองก็อยู่รอบบ้านแต่มันรก หญิงสาวเถียง งั้นก็อย่าไปเกินรัศมีสิบเมตร แหมต้องเข้าใจพ่อหน่อยว่าพ่อต้องออกไปควบคุมคนงาน บุกเบิกไร่เราใหม่ เลยไม่มีเวลามาดูแลบ้าน ลูกมาอยู่บ้านเราสิ จะได้ช่วยกันดูแล ตองกำลังหาประสบการณ์อยู่ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ยังไงตองก็จะกลับมาแน่ เพียงแต่ว่าขอเวลาหน่อยเท่านั้นเอง หญิงสาวพูด พลางเดินไปทรุดตัวลงนั่งที่ม้าหินอ่อนหน้าบ้าน พ่อเข้าใจ ลูกรู้ไหมว่าพ่อเลี้ยงเขาถามถึงบ่อยจะตาย ถามถึงมากกว่าหลานชายของท่านเองเสียอีก จนพ่อคิดว่าถ้าเขามาได้ยินเข้า คงจะอิจฉาใบตองแน่เลย พิภพหาทางเริ่มต้นเรื่องที่เขาอยากจะบอก ตอนนี้ความอึดอัดทับถมแน่นอยู่ในอก จนอยากระบายให้หมด แล้วหลานชายของคุณปู่ไม่เคยมาเยี่ยมปู่ตัวเองเลยเหรอคะ ขนาดตองว่าตัวเองแย่แล้วเขายิ่งแย่กว่าอีกเหรอ หญิงสาวทำหน้าสงสัย เธอมารู้ว่าคุณปู่วัดผู้ใจดีมีหลานชายก็ตอนที่เรียนจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆ และพอเธอกลับมาเยี่ยมบ้าน จึงได้ยินบิดาเล่าให้ฟังว่าคุณปู่พยายามดึงหลานชายผู้เป็นทายาทเพียงคนเดียว กลับมาดูแลรีสอร์ทและไร่ส้มแห่งนี้ เขาก็มาบ้าง แต่ว่านานเต็มทีกว่าจะมาได้ วันนี้ตองคงได้เจอเขาอยู่หรอก เพราะว่าพ่อเลี้ยงท่านเชิญเราไปกินข้าวเย็นที่ไร่โน้น เออ พิภพอึกอักเริ่มต้นไม่ถูก มีอะไรเหรอคะพ่อ ทำไมทำท่าเหมือนมีอะไรจะพูดแล้วไม่กล้าพูด หรือว่าพ่อจะไปขอผู้หญิง ภูชิดาจ้องตาบิดา ทำให้พิภพยกมือโบกว่อนปฏิเสธเสียงสูง ทำตาค้อนประหลับประเหลือก ไม่ใช่ ลูกนี่ก็พูดไปได้ พ่อแก่ปูนนี้แล้วไม่อยากมีภาระหรอก ภูชิดายิ้มอ่อน ยืนขึ้นอย่างเหนื่อยล้า ทำท่าจะเดินเข้าบ้าน ทำให้พิภพต้องเรียกไว้ เดี๋ยวสิตอง พ่อยังไม่ได้บอกอะไรลูกเลย อย่าเพิ่งไป ยังไงพ่อก็ต้องบอกก่อนที่ลูกจะไปหาคุณปู่ของหนู ทำไมคะ เรื่องอะไร พิภพยกมือขึ้นหมุนวนไปในอากาศพร้อมกับอ้าปาก แล้วหุบลงเหมือนหาจุดเริ่มต้นไม่ได้ สุดท้ายจึงได้ตัดสินใจพูดขึ้น พรุ่งนี้พ่อจะพาไปดูที่ของเรา พ่อเพิ่งซื้อที่ไว้หนึ่งแปลง กะเอาไว้ว่าจะทำไร่แบบผสมผสานทิ้งไว้ให้ลูก เหรอคะ พ่อซื้อที่เหรอคะ ตรงไหนกี่ไร่ ภูชิดาทำหน้าแปลกใจ ไม่เยอะหรอกลูก ประมาณสี่สิบกว่าไร่เท่านั้นเอง ถ้าจะเอาเยอะกว่านั้นพ่อไม่มีปัญญาหรอก เพราะว่าที่ดินสมัยนี้แพงยังกับอะไรดี ถ้าที่ดินไหนถูกๆ แสดงว่าต้องเป็นที่มีปัญหาแน่ๆ ยิ่งอยู่ใกล้ป่าอย่างนี้ เรื่องนี้เอง แหม พ่อทำท่ายังกับว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายอย่างนั้นแหละ เอ แล้วพ่อมีเงินสดเยอะพอที่จะซื้อที่ได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ เราไม่ได้มีเงินเก็บมากมายนี่คะ หรือว่าผ่อน หญิงสาวรู้ว่าบิดาไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย เพียงแค่เงินเดือนของการเป็นหัวหน้าคนงานที่ไร่ริมธาร ก็คงไม่เหลือเก็บมากมาย พอที่จะซื้อที่ดินได้ขนาดนี้แน่ เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้ไปกับการส่งเสียเธอเรียนจบปริญญาตรี ถึงจะมีคุณปู่คอยช่วยเหลือจุนเจือเรื่องค่าใช้จ่ายบางส่วน แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด นี่แหละคือประเด็นหลักที่พ่อกำลังจะบอก คือว่าตอนแรกก็เป็นเงินของพ่อ แต่ว่ามีที่ดินบางส่วนอยู่ติดกันเขาอยากขาย พ่อเห็นว่ามันทำเลดี จึงไปหยิบยืมมาจากพ่อเลี้ยงเพิ่มอีกเป็นหลายตังอยู่ พ่อต้องการจะผ่อนส่งพ่อเลี้ยงไปเรื่อยๆ หวังเก็บเกี่ยวผลกำไรในการทำไร่ไปชำระหนี้สินจนกว่าจะหมด แต่ว่าพ่อเลี้ยงไม่ยอม อ้าว คุณปู่ไม่ยอม เราก็ไม่ต้องยืมสิคะ เอาเท่าที่ได้ ตอนแรกท่านจะไม่เอาเงินคืนด้วยซ้ำ แต่พ่อเกรงใจท่าน ท่านเลยเลือกที่จะไม่เอาเงินคืน แต่มีข้อแลกเปลี่ยนแทน พิภพอธิบาย ข้อแลกเปลี่ยนเหรอคะ คุณปู่น่ะเหรอคะมีข้อแลกเปลี่ยน ภูชิดาทำหน้าแปลกใจ จ้องหน้าบิดาเขม็ง ใช่ลูก ตอบแค่นั้นพิภพก็นิ่งเงียบ ปู่มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเหรอคะพ่อ หรือว่าต้องการดอกเบี้ยสูงๆ เมื่ออีกฝ่ายไม่พูด ภูชิดาเลยลองเดา ไม่ใช่นะลูก ที่ว่าไม่ยอมคือท่านไม่ต้องการเงินคืนต่างหาก สิ่งที่ท่านต้องการคือลูก ใบตอง ท่านต้องการตัวหนูไปเป็นหลานสะใภ้ ต้องการให้หนูแต่งงานกับหลานชายท่าน และพ่อก็บอกท่านไปแล้วว่าเห็นด้วย พูดไปแล้วพิภพก็ถอนใจเหมือนยกภูเขาออกจากอก แต่ไอ้เจ้าภูเขาที่ว่ากลับไปทับอกคนฟังแทน อะไรนะคะ จบบทที่สิบสอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ